จากนะครับกระแสข่าวที่ออกมาก็มีหลายคนถามในประเด็นที่ว่าถ้าสมมติว่าคุณพิธาเองนะครับโดนฟันเรื่องของการ ถือหุ้นสื่อ ถือหุ้นสื่อเนี่ยนะครับจะกระทบนะครับกับผู้สมัครของพรรคก้าวไกลก็ซึ่งแน่นอนครับก็มีนักกฎหมายท่านหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพิธาเองนะครับโดนโดนฟันเรื่องของหุ้นสื่อก็คือมีความผิดเรื่องของหุ้นสื่อจริงเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าอาจจะกระทบนะครับกับการรับรองสสแล้วก็อาจจะต้องมีการโมโมฆะหรือว่าต้องเลือกตั้งใหม่นะครับในเขตนะครับทั่วประเทศเลยตามที่สสเขตนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งมาของพรรคก้าวไกลทั้งหมดเนี่ยนะครับอาจจะมีผลกระทบนะครับหรือว่าต้องเป็นโมฆะหรือต้องเลือกตั้งใหม่กันทั้งประเทศเลยหรือว่าโมฆะอะไรอย่างเงี้ยก็ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ทำให้ประชาชนนะครับที่ฟังข่าวเราก็ยังไม่ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับก็พยายามสอบถามเอ๊ะมันมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมใช่ไหมอะไรไหมซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็พอออกมาปุ๊บก็ประชาชนให้ความสนใจ ซึ่งแน่นอนครับก็มีหลายคนถามเข้ามาผมก็ต้องบอกว่าผมเองนะครับก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับผมก็แค่บุคคลธรรมดาแล้วก็วิเคราะห์ข่าวตามข้อมูลของข่าวที่ออกมาตามข่าวแล้วก็วิเคราะห์ในมุมมองของผมเองซึ่งแน่นอนครับผมเองก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่นักกฎหมายแต่ทีนี้นะครับก็มีข่าวออกมาอย่างกับคุณสดศรีเองเนี่ยครับที่เป็นอดีตกกตเนี่ยนะครับก็ได้มาให้ความเห็นไว้แล้วว่ามันไม่เกี่ยวกันมันไม่เกี่ยวกันและก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีการย้ำเตือนก็คือว่ามีนะครับอดีตนะครับเลขากกตด้วยนะครับแล้วก็แถมเป็นสวด้วยนะครับก็ออกมาให้ความเห็นและยืนยันชัดนะครับว่าถ้าเกิดคุณพิธาเองเนี่ยครับโดนฟันเรื่องของหุ้นสื่อจริงมีความผิดเรื่องของหุ้นสื่อจริงเนี่ยก็ไม่กระทบกับการเซ็นรับรองของผู้สมัครก้าวไกลอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลข่าวตรงนี้ครับอดีตเลขากกตเนี่ยแจ้งชัดหากพิธาถูกฟันหุ้นสื่อไม่กระทบเซ็นรับรองผู้สมัครของก้าวไกลนะครับอดีตเลขากกตโพสต์แจงนะครับข้อกฎหมายยกเคสตัวอย่างเทียบกรณีพิธาหากหัวหน้าพรรคถูกศาลตัดฟันผิด ครับ หากหัวหน้าพรรคเนี่ยถูกศาลฟันผิดปมถือหุ้นสื่อไม่กระทบเซ็นรับรองผู้สมัครลงชิงเก้าอี้สสนะครับเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับพันตำรวจเอกจลุงวิทย์นะครับกุมมาสวและอดีตเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอธิบายข้อกฎหมายกรณีการถือหุ้นสื่อของผู้สมัครสสและหัวหน้าพรรคการเมืองที่เซ็นรับรองส่งผู้สมัครสสหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตัดสิทธิกรณีถือหุ้นสื่อ มีเนื้อหาระบุคำถามอ่านะครับนายนิธาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองจดทะเบียนโดยถูกต้องเมื่อมีการเลือกตั้งนายนิธาได้ออกหนังสือรับรองนะครับให้ผู้สมัครของพรรคไปยื่นสมัครรับเลือกตั้งนายนิธาลงสมัครแบบบัญชีรายชื่อของพรรคและได้รับการเสนอชื่อจากพรรคให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาภายหลังวันเลือกตั้ง มีผู้ร้องเรียนว่านายนิธาถือหุ้นสื่อ ยู ที วี นะครับหากศาลตัดสินถือหุ้นสื่อ ยู ที วี จริงการถูกตัดสิทธิ์จะมีผลถึงการรับรองผู้สมัครสสทำให้การรับรองของนายนิธาไม่ชอบต้องจัดการเลือกตั้งใหม่หมดหรือไม่อย่างไรนะครับพันตำรวจเอกนะครับจรุงวิทย์ระบุว่านายนิธาหัวหน้าพรรคที่มีการจัดตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายมีชื่ออยู่ในข้อบังคับพรรคการเมืองที่มีในทะเบียนพรรคการเมืองรับรองประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อมีการเลือกตั้งนายนิธาหัวหน้าพรรคออกหนังสือรับรองการส่งผู้ได้รับการสรรหา เพื่อเป็นหลักฐานสมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตตามมาตรา ห้าสิบหก พลปว่าด้วยพรรคการเมืองและมาตรา สี่สิบห้า พลปว่าด้วยการเลือกตั้งภายหลังวันเลือกตั้งหากศาลตัดสินว่านายนิธาถือหุ้นสื่อมาก่อนเลือกตั้ง ห้า ปีแม้ว่านายนิธาออกหนังสือรับรองให้กับผู้สมัครในช่วงขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามแต่เป็นคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของนายนิธาที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแต่การลงนามรับรองให้กับผู้สมัครของพรรคเป็นการรับรองในฐานะหัวหน้าพรรค เมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของหัวหน้าพรรคก็มิได้ห้ามหัวหน้าพรรค เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนแต่อย่างใดตามมาตรา สิบหก ยี่สิบสี่ เก้า พลปว่าด้วยพรรคการเมืองประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด พันตำรวจเอกจรุงวิทย์กล่าวชี้แจงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกชี้มูลจากปมถือหุ้นสื่อว่าก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่โพสต์ซึ่งไม่กระทบกับการเซ็นรับรองผู้สมัครสส ของก้าวไกลนะครับส่วนจะกระทบถึงเก้าอี้นายกหรือไม่นั้นถือเป็นหมวกคนละใบการเซ็นรับรองผู้สมัครสสเป็นการเซ็นในฐานะหัวหน้าพรรคแต่การดำรงตำแหน่งนายกต้องดูที่คุณสมบัติการเป็นสสซึ่งใช้ข้อกฎหมายเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากอดีตกกตซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นสวอยู่นะครับว่าแน่นอนครับว่าสิ่งที่ประชาชนนะครับกังวลใจว่าเอ๊ะมีนักกฎหมายนะครับได้ออกมาบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่านะครับมีการ ฟันธงนะครับว่าคุณพิธาถือหุ้นสื่อนะก็จะส่งผลกับสสในขังในพรรคทั้งหมดเพราะคุณพิธาเป็นคนเซ็นรับรองนะครับให้ไปลงสมัครเลือกตั้งสสเท่ากับว่าวันนี้ก็จะเป็นโมฆะและก็อาจจะต้องไปเลือกตั้งกันใหม่หมดเลยทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นงี้ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับก็มีอดีตเลขากกตทั้งสองคนทั้งคุณสดศรีแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีพันตำรวจเอกนะครับจะลุงวิทย์เนี่ยก็ได้ออกมานะครับบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะครับคนละใบเพราะว่าการที่ถ้าผิดจริงตามหุ่นถือหุ้นสื่อก็เป็นผิดเฉพาะตัวของสสไม่เกี่ยวกับหัวหน้าพรรคที่อยู่ในตำแหน่งซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมนักกฎหมายคนนั้นถึงให้ความเห็นก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันนี้นะครับกฎหมายข้อเดียวกันแต่การตีตีความหมายที่มันแตกต่างกันไปของนักกฎหมายนะครับกฎหมายข้อเดียวกันครับแต่ตีความต่างกันเหตุการณ์เดียวกันแต่ตีความต่างกันมันเป็นนะครับเขาเรียกว่านักกฎหมายนะครับจะตีความตามความคิดหรือตามประสบการณ์ของตัวเองหรือตามแนวทางของตัวเองหรือตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นการตีความของตัวเองสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้ตัดสินแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าถามผมวันนี้ระหว่างนะครับนักกฎหมายนะครับที่ออกมาณตอนนี้ที่บอกกับอดีตเลขากกตทั้งสองคนผมว่าประชาชนคงเชื่อนะครับเลขาอดีตเลขากกตทั้งสองคนมากกว่าเพราะว่าเป็นกกตก็ต้องรู้ข้อกฎหมายอยู่แล้วว่าอะไรผิดหรืออะไรไม่ผิดซึ่งแน่นอนครับว่าการยกเคสแต่ละเคสการยกตัวอย่างการพูดเนี่ย ชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เห็นนะครับถึงหลักการทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ การที่บอกว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับจะถือหุ้นสื่อแล้วถ้าเกิดว่านะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับตัดสินนะครับว่านะครับคุณพิธาผิดในเรื่องของการถือหุ้นสื่อเนี่ย ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่านะครับตามกฎหมายเลยก็คือว่าคุณสมบัติของผู้สมัครสสก็คือตัวคุณพิธาเนี่ยก็คือเป็นสสบัญชีรายชื่อด้วยนะครับเป็นสส บัญชีรายชื่อซึ่งแน่นอนครับว่าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยก็คือว่ามีนะครับข้อห้ามในเรื่องของการถือหุ้นสื่อถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าถือหุ้นสื่อจริงก็ไม่สามารถที่จะเป็นสสได้ก็ถูกตัดสิทธิ์การเป็นสสแต่เรื่องของที่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้วไปเซ็นรับรองให้กับลูกพรรคไปลงสมัครสสได้รับเลือกตั้งอันนี้ไม่เกี่ยวกันคนละอ่าคนละคนละคนละเงื่อนไขกันคนละตัวกันแล้วส่วนที่ ของนายกเองนะครับตำแหน่งนายกเองเนี่ยก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าเงื่อนไขของตำแหน่งนายกอ่ะมีเอาไว้หรือเปล่าว่าเอ๊ะในตำแหน่งนายกเองห้ามถือหุ้นสื่อถ้าเกิดว่าในตำแหน่งนายกเองมีบอกว่าห้ามถือหุ้นสื่อด้วยก็เท่ากับผิดเหมือนกันก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับการถือหุ้นสื่อของคุณพิธาจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนก็มีมุมมองและก็มีการวิเคราะห์ไปในแนวทางที่แตกต่างกันไปนะครับคนนี้ก็บอกว่าผิดคนนี้ไม่บอกว่าผิดคนนี้บอกผิดคนนี้บอกไม่ผิดก็แล้วแต่นะครับในการวิเคราะห์ของนะครับนักวิชาการเองนะครับนักกฎหมายเองหรืออะไรเองหรือประชาชนทั่วไปก็มีการวิเคราะห์ต่างๆนานาซึ่งข้อมูลที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับตัวคนร้องเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ร้องตาม รัฐธรรมนูญนะครับตามรัฐธรรมนูญเขาก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะร้องซึ่งแน่นอนครับคุณพิธาก็ต้องเอาเอกสารหลักฐานไปชี้แจงว่าเอ๊ะ หุ้นสื่อตรงนี้มันเป็นยังไงกันแน่อะไรกันแน่ตามที่เราทราบอยู่เพราะตอนนี้ก็คือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยสรุปเป็นผู้จัดการมรดกบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ผู้จัดการมรดกในนั้นไม่มียังมีการประกอบการอะไรกันเนี่ยก็แล้วแต่ของแต่ละคนแต่เพราะแต่ละคนก็ยกเคสอย่างที่ผมบอกว่าวิเคราะห์ของมุมของตัวเองก็พยายามยกเคส ครับที่มาสนับสนุนความคิดของตัวเองเพื่อให้ความคิดของตัวเองนั้นนะมีน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แล้วแต่ครับว่าใครจะวิเคราะห์ไปยังไงก็แล้วแต่ผมเองก็อย่างที่บอกว่าผมเองก็วิเคราะห์ในตามมุมของผมเหมือนกันนะครับในตามมุมผมผมก็เอาข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับเอามาให้ทุกคนได้รับทราบแล้วก็ใส่การวิเคราะห์ในมุมของผมไปซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนที่ฟังก็ต้องไปวิเคราะห์กันต่อว่าเป็นยังไงแต่หน้าที่ผมก็คือพยายามนำข้อเสนอหลายๆข้อนะครับหลายๆมุมเอามาให้ทุกคนได้รับทราบกันและก็นี่เป็นอีกหนึ่งนะครับข่าวที่ออกมาตอนนี้ที่หลายๆคนถามเรื่องของว่าหุ้นสื่อนะครับตอนนี้ก็มีคนหลายคนถามว่าเอ๊ะคุณพิธาเองเนี่ยจะโดนเรื่องหุ้นสื่อหรือเปล่าสำหรับผมผมบอกว่าในมุมมองของผมการวิเคราะห์ของผมยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนนะครับสำหรับผมนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ทางกกตเองนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญเองจะว่ายังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ในมุมมองการวิเคราะห์ของผมผมบอกว่าไม่โดนนะครับรอดนะครับแต่ส่วนกกตจะบอกว่ายังไงหรือศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าไงเนี่ยเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วจะเป็นไงส่วนตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ออกมาว่าเอ๊ะมีก็มีคนมาถามอีกว่าแล้วถ้าโดนจริงๆล่ะโดนจริงเพราะมีนักกฎหมายเนี่ยออกมาบอกว่าถ้าคุณพิธาโดนเรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยนะครับสสทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องโมฆะด้วยและต้องทำการเลือกตั้งใหม่ด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็พยายามหาข้อมูล เอามาให้ทุกคนได้ทราบนะครับในหลาย ๆ มุมว่าอาอดีตกกตทั้งสองคนที่ออกมาบอกตอนนี้ว่าไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะเป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลก็คือถ้าคุณพิธาโดนถูกฟันเรื่องของหุ้นสื่อก็เป็นที่ตัวคุณพิธาเองไม่เกี่ยวกับนะครับสสนะครับที่คุณพิธาเองเป็นหัวหน้าพรรคแล้วไปเซ็นรับรอง แล้วก็ไปลงสมัครสสอันนี้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นก็นี้เป็นข้อมูลที่เอามาฝากทุกคนก็อยู่ที่แต่ละคนจะพิจารณาแต่ถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ